เย้ ในที่สุดก็ถึงเวลาที่รอมาทั้งวันแล้วนะคะ คือการนอนที่สบายกับหมอน Memory Foam ยี่ห้อ R Cool นะคะ นอนสบายยังไงหมอนยี่ห้อนี้นะคะ เราเชื่อมั่นได้ เพราะว่าหมอน R Cool ทำมาจาก Memory Foam ที่พัฒนามาโดยองค์การ NASA นะคะ สามารถปรับรูปร่างเพื่อโอบอุ้มสรีระต้นคอของคุณนะคะ ทำให้ลดอาการปวดศีรษะและปวดคอ ทำให้หลับสบายจนลืมตื่นเลยค่ะ หมอนนี้นะคะจะประกอบไปด้วยเซลล์เล็กๆ นับล้านล้าน ซึ่งมีรูเล็กๆอยู่รอบๆ ทำให้ไม่มีกลิ่นอับนะคะ เวลานอนก็รู้สึกเย็นสบาย เพราะว่ามันมีการระบายอากาศได้ดีนะคะ และเวลาตื่นเราก็ไม่อยากจะตื่น <laughs> เพราะมันสบายจริงๆ ไปไหนเราก็อยากจะพกหมอนนี่ไปหนุนด้วยทุกที่นะคะ ถ้าอยากรู้ว่าสบายยังไงลองหามาใช้ดูนะคะ อย่าลืมนะคะ หมอนยี่ห้อ R Cool ค่ะ